ฉันคืออุลตร้าแมน ทอยมอน สวัสดีครับพบกับ toysmon อีกเช่นเคยนะครับเราอยู่กับอุลตร้าแมนสูตร Another Universe กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งตอนนี้นะฮะคิวของอุลตร้าแมนสูตร Evil Tiga นั่นเองนะครับผมมาแล้วซึ่งจะต่อเนื่องกับอุลตร้าแมนทีก้าสูตรรีวิวไปเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับถ้าเกิดใครพลาดเนี่ยก็กดตัว i บริเวณด้านบนได้เลยนะครับโอเคครับเรามาเข้าสู่ Figure-rise Standard นะฮะ PlasticModelKit อุลตร้าแมนสูตร Evil Tiga กันเลยดีกว่านะฮะดูแค่ด้านหน้านะฮะก็เท่แล้วนะฮะแล้วด้านในจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันเริ่มจากด้านหน้าของกล่องเนี่ยดีไซน์ก็จะเหมือนกันกับหนังสือการ์ตูนนั่นเองซึ่งหลายคนอาจจะไม่เคยเห็นนะฮะหนังสือการ์ตูนเป็นยังไงนะฮะนี่คือกล่องนะฮะและนี่คือหนังสือการ์ตูนนั่นเองจะเป็นแบบนี้ดีไซน์จะคล้ายๆกันนะ โอ้โหประมาณนี้ฮะโอเคฮะเรามาดูกล่องกันก่อนดีกว่านะฮะนี่คือด้านหน้าของเขาจะเป็นแบบนี้นะครับด้านข้างกล่องนะฮะนี่จะเป็น action แล้วก็ของที่มาด้วยกับ Evil Tiga นะครับรูปทรงก็จะคล้ายๆกันกับ Tiga เลยนะฮะแต่แค่หน้าตาเหมือนกันแต่ว่าจุดเว้าจุดเปลี่ยนมันมีอยู่นิดๆหน่อยๆนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันตอนที่ประกอบเสร็จแล้วนะครับมีดาบนะฮะมีลำแสงมาให้ตรงนี้ก็ที่ใส่ดาบอีกเช่นเคยนะครับColor Timer เยี่ยมไปเลยนะครับ นี่ฮะด้านข้างของกล่องนะฮะด้านหลังของกล่องยืนคู่กันกับทีก้าสูตรเลยนี่ฮะ ครับเรามาดูด้านในกันเลยดีกว่าครับว่าสีมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับมาโอเคครับเรียกได้ว่าเราจัดมุมกล้องให้สูงขึ้นนะฮะเพื่อทุกท่านจะได้เห็นว่าของที่อยู่ข้างในสีในตัวของพลาสติกมันเป็นยังไงบ้างนะครับพัฒนาไปถึงไหนแล้วมาดูกันเลยดีกว่าเปิดกล่องครับฟึบนี่เราจะเห็นพลาสติกนะครับเริ่มด้วยสีเทาก่อน สีเงิน เฮ้ยสีเงินทำออกมาได้ดีนะจริงๆมันเริ่มดีมาตั้งแต่ทีก้าแล้วแต่ทีก้าเนี่ยเนื้อสัมผัสของทีก้าจะเป็นเหมือนเราเขาพ่นสีมานะฮะแต่ตรงนี้ลักษณะจะไม่ค่อยเหมือนนะ เอ้ยสีเทาน่าจะดีฮะอันนี้หนึ่งแผงผ่านไปนะฮะมาดูอีกแผงหนึ่ง คือแผงสีทองและสีแดงนั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยมันดูไม่ค่อยจะสีทองเลยนะ มันดูออกเหลืองๆมากกว่านะครับปกสีแดงก็เหมือนเดิม นะครับผม สีเทาอีกแผงหนึ่งก็คือบริเวณนี่เท้าของเขานะครับแล้วก็ตรงอกด้วยมั้งเนี่ยตรงหน้าด้วยนี่ตรงหน้าแตกต่างจากทีก้านะมันจะมีตรงเว้าบริเวณหัวด้านข้างด้วยนะครับแต่หน้าตาเนี่ยเหมือนกันเลย โอเคครับสีดำอันนี้คือปกตินะฮะแล้วก็มีสติ๊กเกอร์เล็กๆแถมมาด้วยนะฮะไม่ได้แถมหรอกเราต้องติดแหละอันเนี้ยนะฮะ ฮึบ แล้วก็ part สีม่วงก็คือดาบของเขานั่นเองก็แตกต่างจากทีก้าคือทีก้าเนี่ยจะเป็นสีฟ้านะตัวนี้ก็จะเป็นสีม่วงนะฮะได้อารมณ์ความเป็นตัวร้ายนิดนึงนะ evil นะครับอีกแผงหนึ่งฮึบ นี่คือแผงใสนะครับ แผงใสอยู่ด้านบนแยกมาสีแดงแล้วก็สีดำนะครับรวมถึง part effect ลำแสงเขาด้วย อันนี้สวยจริงๆแผงลำแสงเนี่ยมันสวยทุกอันอยู่แล้วฮะสำหรับลาย Figure-rise Standard นะครับ นี่ฮะนี่คือฐาน stand ของเขานั่นเอง ฟึบ แล้วก็อันนี้อะไรอะใบอะไรอะอ๋อโอเคช่างมันวิธีการตัดโดยใช้ครีมนะฮะแล้วก็ตรงนี้ฮะคู่มือการต่อของเขานั่นเองฟึบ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 นี่เป็นรูปแนวตั้งแล้วนะฮะก็คือนี่กล่องจะบังคับแค่นี้แต่อุลตร้าแมนตรงนี้จะเขียนยาวนั่นเองนะฮะก็คือการต่อของเขานั่นเองนะครับฟึบ โอ้โหอันนี้คือแบบสีพอต่อข้างในก็จะเป็น ขาวดำแล้วนะฮะประมาณนี้ฮะการต่อของ Evil Tiga ฟืบฟืบประมาณนี้ฮะอีกด้านหนึ่ง จะเป็นภาพสีนะ ทำไมสีทองตรงนี้เขาทำดูดีจังเลยอ่ะในไมโปรโมท <laughs> ฮึบนี่ฮะแล้วก็ Color Timer นะฮะที่เปลี่ยนสีได้ปกตินะฮะของซีรีส์นี้อยู่แล้ว แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับนี่ฐาน LR41 นะฮะเขาจะไม่แถมมาให้ในกล่องนะอันนี้คือต้องซื้อแยกนั่นเองนะครับเอาละฮะต่อไปคือเราจะมาประกอบพร้อมๆกันเลยดีกว่านะฮะแล้วก็มาดูว่าการประกอบเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะฮะเดี๋ยวจะพูดคุยกันทีหลังนั่นเองนะครับผมโอเคพร้อมแล้วก็ Speed Build Action โอเคครับ ต่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และนี่คือ Evil Tiga ที่สมบูรณ์แบบนะฮะ โดยส่วนตัวเนี่ยหลังจากการต่อแล้วนะครับ ก็มีบางส่วนนิดๆหน่อยๆนะฮะที่จะแตกต่างจากทีก้าสูตรปกตินะครับ โดยเฉพาะส่วนท่อนแขนของเขานะฮะ แล้วก็ตรงหัวไหล่นะครับ รวมถึงตรงบริเวณหัวด้วยนะครับอาจจะแตกต่างกันนิดหน่อยนะที่เหลือก็จะคล้ายๆกันรวมถึงอาวุธที่มาด้วยกับ Evil Tiga นะครับก็มาดู Evil Tiga กันใกล้ๆกันนะฮะ และนี่คือ detail ของเขานะครับยืนตัวตรงก่อนนะฮะ ปึ๊บปึ๊บ นี่ครับ รอบๆเลยนะฮะ สวยงามมากๆฮะ โดยเฉพาะ สีเทานะครับ แล้วรวมถึงสีดำด้วยเข้ากันได้ดีมากๆ ด้านหลังคล้ายๆไอออนแมนเลยนะ ประมาณนี้ฮะ โอ้โห เยี่ยมดูด้านล่างบ้างนะครับ อันนี้คือการต่อดิบนะครับ แต่ว่าก็ได้มีการตัดเส้นนิดหน่อยนั่นเองนะฮะ ลงลายดำให้มันไหลไปตามซอกตามมุมนั่นเองนะฮะในส่วนสติกเกอร์ของ Evil Tiga นะครับ ก็จะเน้นไปที่ตรงหัวนะ1จุดนั่นเองนะครับ คือจุดเล็กๆ ที่ติดอยู่ตรงหน้าผากของ Evil Tiga นะครับ แล้วก็ตรง body ก็จะเป็นแถว Color Timer นะฮะ แล้วก็ตัวของ Color Timer เองนะฮะตรงกลางเลยนะฮะ ในส่วนของด้านหลังก็จะเหมือนกับ Tiga เลยนะครับ โดยรวมแล้วนะครับ โดยส่วนของสติกเกอร์เนี่ยก็จะเหมือนกับตัว Tiga เลยนะครับ น่าจะน้อยกว่านิดนึงนะฮะ ความรู้สึกนะฮะ ในส่วนของสติกเกอร์เล็กๆเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะไปติดอยู่ที่อาวุธของเขานั่นเองนะฮะโดยรวมแล้วก็ถือว่าเท่เรียกได้ว่าเป็นตัวที่เท่กว่าทีก้านะ โอเคฮะ นี่คือ ทั้งหมดทั้งมวลของ Evil Tiga นะครับ ต่อไปเราจะมาดูจุดขยับกันนะครับ โอเค เรามาดูจุดขยับของทีก้านะฮะ Evil Tiga นะครับผม เริ่มจากส่วนหัวก่อนเลยนะฮะ ส่วนหัวก็ขยับได้ปกติครับ ปึ๊บปึ๊บนี่ปึ๊บ หมุนได้ไปทั้งคอแหละ จริงๆมันก็เป็นบอลจอยนะ แต่มันจะขยับยากนิดนึงตรงนี้นี่ฮะ หมุนได้แต่แบบมันขยับยากอะ ยังไงดีปึ๊บ ปึ๊บ หมุนแหมหมุนไล่รอบทิศแหละปึ๊บอย่างนี้เลย นะครับ แล้วตรงคอก็จะขยับได้รอบทิศเหมือนกัน แต่ว่าจะติดตรงบริเวณนี่ตรงไหล่ของเขานะ ตรงนี้ตรงหนอกตรงนี้นะครับการก้ม การเงย การเงยเนี่ยจะติดตรงนี้ละติดตรงระหว่างที่ใส่เกราะข้างหลังของเขาที่ปิดไว้ฮะกับบริเวณหัวจะติดละก็จะทำไม่ค่อยได้นะตรงนี้ แล้วมาดูส่วนแขนบ้างนะครับ ส่วนแขนปกติเลยครับ ยกได้สูงมากนะฮะปึ๊บ เกาะไหล่ก็สามารถ เปิดได้อีกอย่างนี้เลยนะฮะปึ๊บ ปึ๊บ อย่างนี้นะฮะแล้วก็ตรงนี้ก็ตรงไบเซปหมุนได้360องศาครับ สองข้างเลยนะ ประมาณนี้นะครับ แล้วส่วนแขนปุ๊บขยับไปเยอะมากปุ๊บข้อต่อปึ้งนี่ฮะ ปึ้งจะเป็นจังหวะเดียวคือเป็นเหมือน single joint นั่นเองนะครับ ขยับมือหมุนได้ครับ วิธีการถอดเปลี่ยนก็แบบนี้เลยนะฮะ หมุนได้ปกติฮะจะเป็นแบบนี้เป็นเดือยแบบนี้นะครับ สำหรับส่วนมือนะครับสามารถถอดเปลี่ยนได้นั่นเองนะครับ มาดูส่วนของ body บ้างด้วยความที่มันเป็นมีวงจรไฟอยู่ข้างในตัวดังนั้นเนี่ยการขยับของเอวเนี่ยก็ค่อนข้างจะยากนะฮะจริงๆก็เหมือนกับทีก้าสูตรเลยครับก็จะบิดได้นิดหน่อยนะฮะบิดได้อย่างนี้บิดเอวได้นิดหน่อยแล้วก็ตรงนี้ก็ ก้มเงยเนี่ยจะติดแล้ว นะแต่ว่าอุ๊ยตรงนี้หลุดปึ๊บนี่ฮะก็จะยกได้แบบนี้นิดหนึ่งนะสำหรับส่วนตรง บริเวณ body นะฮะบิดได้ก็บิดได้อย่างนี้ยกได้นิดหน่อยนะครับเพราะว่าตรงตัวเนี่ยสามารถถอดออกแล้วก็กดไฟได้นั่นเองนะก็จะเหมือนกับทีก้าเลยนะครับแล้วก็แขนเนี่ยเขาจะสามารถงอมาข้างหน้าได้อีกนิดหนึ่งนี่ขยับแบบนี้นะนี่ลักษณะจะเป็นแบบการห่อตัวแต่ว่าจะไม่ได้ทำให้มันกลางเหมือน butterfly joint ขนาดนั้นนะปุ๊บนี่มันก็นี่ได้แค่นี้ฮะผายไหล่ได้ประมาณนี้แล้วก็ข้างหลังเนี่ยสามารถถอดได้ปกติครับเวลาจะเปลี่ยนไฟนะฮะปึ๊บเอาขึ้นตรงนี้ ปึ๊บลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ดึงตัวของทีก้าออกไปครึ่งหนึ่งนะฮะเพื่อจะกดสวิตช์ไฟเราจะทำให้ดูอีกทีนะมาดูในส่วนของขาบ้างนะฮะขาก็ยกได้ปกติฮะนี่กลางขา นะฮะแบบนี้เลยแล้วเลื่อนลงนะฮะตรงนี้ก็สามารถขยับได้นะฮะฮึบยกขึ้นสูงหน่อยเอาขาลงมาเพื่อจะขยับได้สะดวกขึ้นยกขาฮึบ นี่ สูงมากนะฮะแล้วไปด้านหลังก็ได้อย่างอิสระเลยแต่เราก็บิดตรงนี้ช่วยนะฮะ ฮึบ ไปได้อีกแหละนะฮะ ฮึบ งอเข่านี่งอเข่าเนี่ยจะเป็น2จังหวะนะ1 2นี่ฮะ การขยับขานี่ดีมากนะครับ ตรงนี้ก็บิดได้นิดหน่อยนี่พอบิดก็จะแบบเห็นจุดแปลกๆของ พวกตัวต่อแล้วนะนี่ปุ๊บ ปุ๊บนะฮะ แต่ว่ามันก็ยังเท่อยู่อะในความคิดผมนะอ่ะแล้วมาในส่วนเท้าบ้างนะครับตรงนี้ก็หมุนได้นะครับ ขยับได้ด้วยตรงนี้ปุ๊บนี่แบบนี้เลย ในส่วนของเท้านะ ปึ๊บประมาณนี้ฮะกับส่วนจุดขยับของ Evil Tiga นะถ้าเกิดจะเทียบกับ Tiga แล้วมันแตกต่างกันตรงไหนนะฮะและนี่คือ Tiga กับ Evil Tiga นะฮะเราจะมาเทียบกันเลยนะครับดูบริเวณหน้าของเขาก่อนนะครับ Tiga กับ Evil Tiga หน้าเหมือนกันนะแต่ว่าจะแตกต่างกันที่เขาของ Evil Tiga เนี่ยจะดำนะฮะทั้ง3ด้านเลยตรงนี้นะฮะและส่วน Tiga ก็เป็นสีเงินปกตินั่นเองนะที่แตกต่างกันเลยคือตรง Color Timer ของ Tiga จะไม่มีสติ๊กเกอร์แปะตรงนี้ให้มันเป็นวงกลมนะอันนี้จะเป็นแบบเหลี่ยมๆหน่อยวงรีนิดนึงนะครับแล้วก็ด้านสีเนาะตรงนี้จะเป็นสีทองกับสีแดงตรงนี้จะเป็นสีทองเข้ามาข้างในนั่นเองแล้วก็เกาะไหล่ก็จะแตกต่างกันตรงเกาะไหล่นะครับ นิดนึงอ่ะนิดนึงเนี่ยด้านหลังเหมือนกันเลยนะฮะที่เหลือก็จะเหมือนกันเลยตรงแขนอ่ะตรงแขนแตกต่างกันนิดนึงการประกอบอ่ะอันนี้จะเป็นแบบประกอบแบบ4ดิ1 2 3 4นะฮะแต่ว่านี่ความใหญ่ความเล็กนี่ก็ไม่เท่ากันแล้ว นะตรงแขนก็ต่างกันแล้วก็สีฮะนี่คือจุดแตกต่างกันนะที่เหลือก็น่าจะเหมือนกันนะฮะประมาณนี้สำหรับการเทียบกับทีก้ามาดูของที่มาด้วยนะฮะแน่นอนเลยคือลำแสงนะฮะจะเป็นสีม่วงอันนี้ ก็ติดกับอันนี้เลยจริงๆมันก็ถอดออกได้แหละนะฮะลำแสงของเขา แล้วก็ที่มาด้วยคือ ดาบที่ใส่ดาบของเขานั่นเองนะฮะที่บ่นไว้ตอนแรกว่ามันเป็นสีเหลืองมันจะไม่ออกทองแต่เราก็สามารถทำสีได้นะฮะแต่ว่านี้คืออยากต่อดิบให้ดูก่อนนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าในอนาคตจะทำสีไหมนะสำหรับตัวนี้แต่พอมันเข้ากับพอประกอบกันแล้วเนี่ยมันก็ดูสวยนะแต่ว่าถ้าเป็นสีทองเลยมันก็น่าจะสวยกว่านะสำหรับอันนี้นะครับที่มาอีกก็นี่ฮะลำแสง เป็นดาบของเขาที่เป็นสีม่วงจริงๆจะมีสำรองมาให้อีกหนึ่งอันนะฮะกันหายหรือว่ากันพลาดเล่นหักอะไรนั่นเองนะฮะถ้าเทียบกับของทีก้ามันก็จะแตกต่างกันที่ว่าของทีก้าเนี่ยจะเป็นสีฟ้านั่นเองนะครับ แบบนี้แหละนะฮะแล้วก็มาในส่วนที่มีอะไหล่เสริมมาให้นั่นก็คือตรงนี้จะเป็นน่าจะเป็นส่วนนี่ตรงราวนมเนี่ยตรงนี้นะฮะคือมีสำรองมาให้นะครับรวมถึงมือที่มีมาเยอะกว่าทีก้าน่าจะเยอะกว่านะอันนี้คือมือแบปกตินะฮะซึ่งจะมีอยู่แล้วนะครับแล้วก็อีกมือนึงก็จะเป็นมือแบเหมือนกันแต่แบบมืออันทรงพลังนั่นเองนะครับแล้วก็มีสำรองมาอีกอันหนึ่งก็คือ นี่ที่ใส่ดาบของ Evil Tiga นะครับแต่ว่าจริงๆกับ Tiga จะเป็นอันนี้ซึ่งมันก็จะแตกต่างกันแบบนี้เลยนะครับ นี่ของ Tiga นี่ของ Evil Tiga นะครับ แต่ว่ามันก็มีสำรองมาให้สำหรับ Evil Tiga ที่จะเหมือน Tiga เลยงงไหมเนี่ย <laughs> โอเคฮะแล้วก็มีตรงก้นที่แบบไม่มีที่เสียบฐานนะฮะมีมาให้1อันนะฮะแล้วก็รวมถึงสนับมือที่เป็นสีแดง เพราะปกติแล้วตรงมือเนี่ยตรงนี้จะเป็นสีเทานะฮะแล้วนี้คือมีสำรองมาให้เป็นสีแดงมันก็เข้ากับชุดดีนะถ้าเกิดเป็นสีแดงนะก็ประมาณนี้ฮะแล้วก็มีอีกสำรองอีกอย่างหนึ่งนะฮะแต่ว่ายังไม่รู้ว่ามันคืออะไรสิ อันนี้ นะฮะที่มาด้วยกับทีก้านะครับผมก็ประมาณนี้แหละแล้วก็จุดขยับก็เท่มากๆรวมถึง detail นี่ก็เยี่ยมเลยเอาละครับวิธีการเปิดไฟก็ง่ายๆนะฮะโดยการดึงตรงนี้ออกก่อนนะครับฟึบด้านหลังของเขานะครับจากนั้นเนี่ยก็ทำการถอดตรงกลางออกมานะฮะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะหลังจากที่ถอดมาแล้วเนี่ยฮะเราก็พลิกไปที่ข้างหลังนะฮะจะมีสวิตช์ปิดเปิดอยู่ตรงนี้นั่นเองนะฮะก็สามารถกดไปได้เลยปึ้งครั้งหนึ่งจะเป็นสีฟ้านะฮะ กดครั้งที่หนึ่งจะเป็นสีฟ้านะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปกับตัวเลยนะครับ หลังจากนั้นกดครั้งที่2 Color Timer จะเปลี่ยนเป็นสีแดงนั่นเองนะนี่สังเกตตรงนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยพอกดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นสีฟ้าละมันจะวนลูปนะฮะ2ครั้งนะฮะกดอีกครั้งหนึ่งปุ๊บ สีแดง อีกทีนึงคือจะปิดแล้วนะฮะปุ๊บ แต่ว่าจะบอกไว้ว่า Evil Tiga เนี่ยพอกดเปิดไฟแล้วเนี่ย ปกติแล้วมันจะดับไปเองใช่ไหมครับแต่ว่าตัวของผมเนี่ยมันไม่ดับสิไม่แน่ใจว่ามันเป็นบั๊กของวงจรหรือเปล่านะฮะเพราะว่ามันเปิดไฟได้นานมากๆหลังจากที่เล่นถ่าย action มาแล้วนะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมนะฮะได้ซื้อไปแล้วก็กดปุ๊บแล้วไม่ดับเนี่ยก็สามารถบอกได้นะหรือว่ากดระดับก็สามารถคอมเมนต์ลงมาด้านล่างเลยนะครับสำหรับการเปิดไฟของ Evil Tiga นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Evil Tiga สูตรนะฮะเป็นในหนึ่งตัวที่เพิ่งออกมาล่าสุดเลยนะฮะแล้วเราก็นำมารีวิวให้เพื่อนๆนะฮะได้ชมกันนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เท่มากๆนะแล้วก็เป็นตัวร้ายในซีรีส์อุลตร้าแมน ทีก้าด้วยแต่ว่าก็มาทำในแบบรูปแบบสูทนั่นเองนะฮะในอุลตร้าแมนสูท Another Universe นั่นเองนะฮะโดยส่วนตัวเนี่ยก็ถ้ามีทีก้าแล้วก็ต้องมี Evil Tiga ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงนะฮะก็คอมเมนต์ลงมาด้านล่างได้เลยนะครับผมถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันนะฮะกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ช่องเรานะครับผม toysmon นั่นเองนะฮะ แล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่มาเนี่ยจะได้ไม่พลาดและชมก่อนใครนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ Evil Tiga สูตรก็ต้องขอลาไปก่อนนะฮะพบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรโปรดคอยติดตามชมกันนะครับตอนนี้บ๊ายบายครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับวู้ โอยมอน